Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니? 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. 정신 차려 lion heart. 난 내가
สวัสดีทุกคนก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้ ซึ่งได้ inspiration จากจากวันนั้นที่ลงใน Facebook ไปให้โหวตนะฮะว่าระหว่างฮยอนแอกับทิฟฟานี่กับเพลงอ่า Lion Heart นะฮะก็ผลโหวตออกมาคือ Lion Heart ชนะก็เลยแบบจับมาแต่งแล้วก็ดูแบบ adapt apply นะคะซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะปังอะไรมากเพราะว่าถ้าเกิดดูทิฟฟานี่เนี่ยทิฟฟานี่ผมเขาเรียกว่าไงนะทิฟฟานี่ผมสีดำนะผมสีดำแล้วก็ไปหาในเน็ตมาก็ดูแบบมีเจออันนี้ก็เลยลองมาแต่งเป็นลุคนี้ดูโดยใช้เครื่องสำอางแค่แบรนด์เดียว พอยเลิศขนาดนี้ยังไงไปดูดีกว่าว่าลุคนี้แต่งไงนะจ๊ะ ไปดูกันเลย แล้วก็กลับมาพบผิวหน้าเปลือยเปล่าอีกแล้วรอบหนึ่งเด้อฮะซึ่ง เป็นอะไรกันไม่รู้ดูสิ เออเออแต่ก็ดีขึ้นอยู่มั้งมาทีนี้มาเริ่มต้นก่อนที่เราจะแต่งหน้าลุคนี้นะฮะกับลุคของทิฟฟานี่เพราะว่าไอ้คือเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดเราดูใน เอ็ม วี มันก็จะมีหลายลุคแต่ถ้าเกิดแต่งไปพี่ว่ามันก็เหมือนเหมือนเดิมพี่ก็เลยแบบขอนิดนึงแล้วก็ไป search หารูปนะฮะซึ่งไปเจอรูปนี้มาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดูมีอะไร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 อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาลุคนี้ดีกว่าเพราะไม่งั้นก็เหมือนแบบกรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวเลยดูไม่ได้โชว์ skill อะไรเลยค่ะมาเริ่มต้นวันนี้เราจะใช้อะไรเรามาลงเริ่มต้นกับการเตรียมผิวก่อนนะฮะตัวนี้เราจะใช้เป็นอันนี้ของ Merrez'ca นะฮะ Primer Time Foundation Primer ตัวนี้จะช่วยทำให้เรานะฮะเกลี่ยอายแชโดว์ได้เขาเรียกว่าไงนะเกลี่ยอายแชโดว์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าของเราอยู่ทนอยู่นานแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะมันจะช่วยแบบตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เหมือนปรับปรับให้มันดูแบบดูฉ่ำขึ้นด้วยโดยที่หน้าเราไม่มันนะคะตัวนี้สำคัญมากมากนี่ลักษณะนี้เป็นสีขาวๆเราก็ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย อ่ะฮะหลังจากที่เราลง primer ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะลงรองพื้นแล้วแล้วก็จะช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันดูแบบว่าลดลงด้วยนะต่อมาเราก็จะมาลงที่ makeup base นะฮะเนื่องจากว่าพี่อยากจะให้ผิวมันดู bright ขึ้นซึ่งวันนี้จะใช้เป็นสองตัวนี้นะฮะคือเป็น base ของ Merrez'ca นะฮะมี Lovely Shimmer Makeup Base มันจะมีสีชมพูกับสีเขียวนะสองตัวนี้เห็นไหมมองมองใกล้ๆอ่าสำหรับสองตัวนี้เนี่ยสีเขียวกับสีชมพูมันต่างกันไงสีชมพูก็เหมาะกับแบบว่าปิดพวกรอยดำรอยคล้ำแต่ถ้าเกิดสีเขียวพวกปิดรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่ต้องการให้มันดูสว่างขึ้นเนี่ยก็ใช้สีเขียวได้เราอ่ะใช้ได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเอาผสมกับรองพื้นหรือผสมอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็จะเอาสองตัวเนี้ยผสมกันนะคะเพื่อให้ได้ texture ที่มันดูแบบเฮ้ย ดู bright ขึ้นนะคะควรจะทาใบหน้าและลำคอนะคะไม่งั้นมันหืมลอยไปไกลมันจะแบบว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังจากที่เราลง makeup base นะคะเราจะได้ผิวที่ดู bright ดูสดใสขึ้นน้องๆบอกว่าถามว่ามันจำเป็นไหมจริงๆแล้วสำหรับพี่พี่ว่ามันก็จำเป็นนะพี่ก็ใช้ทุกรอบพี่พ่อแบบให้ผิวมันดูแบบเฮ้ยมันดู bling มันดู bright ขึ้นมันดูแบบอะไรขึ้นแล้วของ Merrez'ca มันดีตรงที่มันแบบมันไม่แห้งอะฮะแล้วมันก็ไม่ทำให้หน้ามันเกลี่ยง่ายเห็นไหม แค่นี้ก็ bright แบบดู bright แล้ว ทีนี้ต่อมาเราก็จะมาลงรองพื้น แต่ว่าวันนี้พี่จะเลือกใช้นะครับเป็น บี บี ครีมซึ่งใช้ของ Merrez'ca อีกแล้วนะคะซึ่งมันมี สองตัว Merrez'ca นะคะมีสูตรทั้งเป็นตัวที่ matte อ่ะอันนี้คือตัว matte นะอันนี้ชื่อว่าเอ่อ Merrez'ca นะคะ Perfection Matte Color บี บี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะมีตัว matte แล้วก็มีตัวที่ไม่ matte ก็คือจะเป็นตัว Snail Mousse นะคะ Pore บี บี Cream ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคนที่แบบผิวค่อนข้างแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้แนะนำนะคะแต่คนผิวมันก็ใช้เป็นอันนี้นะหรือจะผสมกันก็ได้ แต่ว่าพี่วันนี้พี่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Perfection Matte Color บี บี Cream ตัว matte เพราะว่าเป็นคนหน้ามันเนะเนะเนะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราลงหน้าด้วยรองพื้นเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นผิวที่เตรียมพร้อม bright bling บรังบังบรึงบรีบีมากนะฮะทีนี้ต่อมาเราจะมาทำอะไรต่อมาวันนี้เราจะมาลงสีแก้มก่อน ยังไม่ลงแป้งฝุ่นนะอันนี้คือยังลงแค่นี้อยู่ พี่จะใช้เป็นลิปสติกนะฮะของ Merrez'ca เหมือนกันอันนี้พี่จะใช้เป็นสีอะไรเนี่ย เอาเธอมีสีบอกไปเนี่ย Dreamy Rose สามศูนย์สองนะฮะวันนี้ใช้สีออกแนวพีชพีชเนี่ยมาลงเป็นสีแก้มก่อนเพราะว่าตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากนะก็จะลงไปนิดนึงก่อนเพื่อเป็น base เพื่อจะได้แบบ มันจะได้ดูแบบเออนั่นแหละ ดูสวยดูงาม อ่ะเสร็จแล้วก็จะได้เป็น feel ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องๆที่เวลาลงเนี่ย ค่อยๆลงแต่ทีละนิดนะคะเราค่อยๆเพิ่มเอาดีกว่าถ้าสมมติว่าสีมันแค่ไม่พอเพราะว่าถ้าเกิดเราลงเยอะไปเนี่ย มันจะกลายเป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆลงระมัดระวังนะคะไม่งั้นจะเข้าร่วมโครงการโครงการอะไรคะโครงการแก้มเอ๊ะแก้มลิงไงคะอุ้ยทำไม่ได้ ต่อมาเราจะมาเซตทุกอย่างนะคะเพื่อไม่ให้มันไหลนะคะ เราจะต้องมาเซตด้วยแป้งฝุ่นตัวนี้เลยใช้เป็นอันนี้นะ Merrez'ca นะคะ Perfection Face Powder ตัวนี้นะฮะสีสองหนึ่ง Light Nude Light Nude เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราลงแป้งฝุ่นเรียบร้อยพี่จะมาเพิ่มความแน่นตึบตับมากเข้าไปอีกนะคะเราใช้เป็นตัวนี้เลย Merrez'ca นะคะ Light Nude ตัวนี้เนี่ยมันสีเดียวกับไอตัวแป้งฝุ่นเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันมาในรูปแบบของ press หรืออัดแข็งเข้ามาอย่างนี้นะคะพี่จะใช้เป็นแปรงหัวทึบอย่างนี้ลงอีกนิดนึงเพื่อทำให้หน้าของเรามันตึบขึ้นนะคะอันนี้ความหนาก็แล้วแต่น้องๆจะชอบหนาขนาดไหนแต่พี่ชอบหนาแบบหนามากๆ ต่อมาเราจะมาลงอะไรเราจะมาลงไฮไลท์แล้วก็ shading ในเนี่ยวันนี้นะคะวันนี้จะใช้เป็นอันนี้ของ Merrez'ca อุ้ยมีแต่ Merrez'ca ช่วงนี้นะคะเออทั้งคลิปมีแต่ Merrez'ca จบนะทำไมถึงชอบ เพราะว่ามันมันก็นางก็มีครบทุกอย่างแล้วก็แบบไม่แพงด้วยนะฮะใช้ตัวนี้เลย highlight shading กับตัวนี้นะคะ Mineral นะคะ Pearl Brush นะฮะต้องอ่านเสียงตามพี่นะ Pearl เพราะว่ามันมีตัว P E A R L S Pearls นะ มาเราจะใช้ด้านนี้ shading หน้าก่อน อ่ะเสร็จแล้วนี่นี่นะคะหลังจากที่เรา shading หน้าเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็น feel ประมาณนี้เสร็จปุ๊บต่อมาเราจะมาที่คิ้ววันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะฮะของ Merrez'ca เหมือนเดิม Merrez'ca เนี่ยดินสอเขียนคิ้วเนี่ย Perfect Brow เขามีอยู่สามทั้งหมดอยู่สามสี จะมีสีดำน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนี้นะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดดูใน เอ็ม วี เนี่ยทิฟฟานี่เนี่ยจะผมสีดำแต่ไม่มีวิกสีดำมีวิกสีดำก็รู้สึกว่าไม่สวยวันนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะฮะวันนี้จะแบบหัวเล็กเขียนง่ายง่ายมาก อ่าสำหรับสีตาวันนี้นะคะเราก็ไม่ต้องไปหาอะไรไกลเลยวันนี้เราจะแอป apply กันสุดๆวันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะเหมือนเดิมก็คือตัวไฮไลท์กับ shading ของ Merrez'ca ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเราจะใช้สีสว่างนี่ก่อนเลยเรามาลงช่วงบริเวณแบบมาจิกหัวตรงหัวตาอย่างนี้ก่อน อ่าเสร็จแล้วนี่คือเราลงสีสว่างก่อนประมาณนี้นะฮะเสร็จปุ๊บต่อมาเนี่ยเราจะมาใช้สีทางด้านซ้ายนี้ นะที่เป็นสีน้ำตาลออกเข้มเนี่ยนะคะมาคัดเบ้านิดนึงเพราะว่าในรูปที่เห็นเนี่ยเหมือนนางก็จะแอบแบบคัดบงคัดเบ้านิดนึงกุ้มกลิ่มกรุบกริบนะคะให้ดูแบบเออมีอะไร something กันหน่อยนะ เสร็จแล้วต่อมาค่ะเราจะมาทำอะไรต่อคะเราก็จะต้องมาลงนะคะเป็นตัวนี้เพราะว่าพี่แอบเห็นนิดนึงว่าหางตานางทำเป็นอายไลเนอร์สองชิกนะคะวันนี้จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วสีดำนะคะของ Merrez'ca เนี่ยแอบเขียนข้างล่างนิดนิดนึงเพราะว่า ขี้เกียจไปเอาอย่างอื่นละมีเหมือนกันใช้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน อ่ะพี่เหมือนใช้สเก็ตอันเนี้ยให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอันหนึ่งข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขอไปกรีดอายไลเนอร์ให้แบบเรียบร้อยก่อนเนะ ทะดา นะคะเสียงหลงด้วยทีนี้หลังจากที่เราตีขนตาไปแล้วจริงๆน้องๆก็เลือกเอาที่แบบว่าตามที่น้องๆชอบได้นะคะจะเอา soft จะเอาอะไรกว่านี้ก็ได้แต่พี่ก็ชอบประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมบนและล่างเออดูสวยสดงดงามทีนี้ต่อมาเราจะมาปัดแก้มและทาปากกันดีกว่านะคะวันนี้จะใช้ปัดแก้มเนี่ยจะใช้ของ Merrez'ca เหมือนเดิมจะมีทั้งหมดสองสีนะเอ่อจะมีสีนะฮะนี่ mineral อะไรวะสีเบอร์เบอร์เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมันมีเบอร์บอกไหมเธอเอาดีๆเบอร์อยู่ไหนไม่รู้อ่ะมันมีสองสีเนี่ย แต่วันนี้จะใช้เป็นสีนี้นะฮะสีออกแนวพีชนิดนึงปัดนะปัดวิธีการปัดของพี่คือพี่จะใช้สีตรงด้านนี้ยิ้มก่อนค่ะเราต้องยิ้มก่อนปัดใช้สีสว่างปัดพวงแก้มยิ้มก่อน เออเห็นไหมมันดูสุดูดูแบบเออ ดูเกาค่ะ อ่ะเราใช้สี อย่างนี้ปัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราใช้สีด้านขอบๆมันฮะพยายามแบบซิกซนิดนึงแล้วก็ปัดช่วงถัดมา ความเข้มแล้วแต่เรานะแต่พี่ชอบเข้มมากนะคะอีกนิดเดียวจริงๆจะเล่นลิเกแล้ว อ่าสวยไหมสีมันสวยอะสีมันแบบฉ่ำมากขอแต้มไฮไลท์นิดนึงอ่ะฮะแล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้แหละมาแต้มจริงๆใช้ที่คู่มากับไอตัวนั้นได้นะแต่ใช้ตัวนี้ก็สวย นี่แล้วอีกทีนึงนะคะเติมปาก นี่ ให้ปากมันดูแบบมี something นะคะ ต่อมาวันนี้เราจะทาลิปสติกจากที่ดูในรูปของนางแล้วเนี่ยนางใช้สีออกแดงเลยวันนี้ก็เลยจะเอาหยิบสีแดงมาเล่นนะคะแต่ว่าจะเล่นให้ดูไม่ดุเดือดมากนะเพราะว่าอีนาไม่ใช่อีนาเพราะว่า Merrez'ca เนี่ยหลากหลายสีสันมากค่ะแต่วันนี้หยิบสีแดงมาก็จะใช้สีแดง pigment อย่างแน่นแน่นจริงนะคะอันนี้ใช้เป็นอ๋อ Merrez'ca Rose ฮะ Velvet นะฮะหนึ่งศูนย์สอง ทานิดหนึ่งนะคะ อันนี้พี่จะทาสีจากแบบข้างในข้างในเอาแล้วเกี่ยวเอาเพราะว่าพี่ไม่อยากให้มันดูแบบเป็นขอบปากที่เป๊ะเกินไปให้ดูเป็นขอบปากที่แบบดูไม่ตั้งใจ ลงสีนี้ไปแล้วก็จะเป็น feel ประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่เขียนไปถึงขอบปากแล้วพี่จะอาจจะเพิ่มขอเพิ่มอีกสีหนึ่งแล้วกันให้มันเข้มขึ้นกับตัวนี้นะคะ Cherry Red Merrez'ca หนึ่งศูนย์สาม ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วกันเพื่อให้มันดูแบบมีอะไรบ้าง จะบอกว่าติดอย่างทน ทนอ่ะเธอ ทาวันนี้แล้วถ้าถ้าน้อยไอ้ใช้รีมูเวอร์หรือน้องแบบไปดูดปากดูดมาเอ้ยดูดดูดอะไรนะดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่หลุดนะแกอย่างทนอ่ะสีติดดีมากเธอถ้าไม่ใช่ลิปสติกฉันคิดว่าสีทาบ้าน แล้วสีสวยดูดิดูโอ้ฉ่ำ เออว้าวอยากจะจูบให้ดู หาคนมาจูบก่อนเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะคะก็จะได้ลุคเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมเออซิมิลาสงขลาปัตตานีนะแต่เดี๋ยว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 ไม่ไปง่ายๆขออีกนิดนึงได้ไหมจับเหมือนเดิมค่ะน้องๆถ้าเกิดใครมีตัวไอ้ตัวนี้ใช่ไหมผ้าแบบว่าอยากจะให้มันดูแบบเฮ้ยดูหน้ามันดูนวลขึ้นใช้แปรงใหญ่ๆค่ะใหญ่เท่าฝาบ้านนะคะ ปัดทับอีกนิดนึงเพื่อเป็นการเขาเรียกว่า finishing การแต่งหน้าของเรานะคะหรือว่าถ้าสมมติระหว่างวันหน้ามันเราก็ปัดปัดอีกนิดนึงแต่นี้พี่ปัดปัดนิดนึงให้หน้าเรามาดูแบบมีความ smoothie ขึ้นนะคะ smoothie คือการเอาไปปั่นให้เละไม่ใช่ <laughs> ปั่นให้แบบเออเออสวย ไปแต่งตัวดีกว่าน้องจะได้พบความสวยที่สวยยิ่งขึ้น แปะ จ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าไม่มีวิกสีดำจริงๆก็เลยแบบหาวิกเท่าที่หามาได้ แล้วทำไมคือสัตว์เราต้องแบบจีปาจีคออ่ะก็เสร็จแล้วประมาณนี้เห็นไหมดูก็จะได้ผิวที่แบบเฮ้ยเธอ ตาแบบสะพรึงบึงพรืดมากนะคะแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ใช้อะไรใช้เมอร์เรเอ้เมอร์เรซกาหมดเลยนะคะ Merrez'ca หมดถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแล้วจะอย่างที่บอกว่าอันนี้คือถ้าหนูไปแบรนด์เดียวหนูได้ครบทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วอันนี้คือพี่ยังถอยมาไม่ครบนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งแต่ได้ออกมาขนาดนี้นี่ถือว่าเป๊ะปังอลังการมากเพราะฉะนั้นแล้วลองไปหาแล้วก็จับมาเล่นกันดูซะบางคนแบบไม่อยากจะแบบเอ้ยไปนู่นเอาเอาตัวนู่นนู่นตัวนึงอันนี้ตัวนึงก็ลองใช้ตัวนี้ดูก็จะได้เป็นประมาณนี้อ๋ออยู่รุดอยู่รุด นะยังไงก็ลองแต่งดูแล้วถ้าเกิดชอบไม่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวต้องยิ้มประมาณไหนวะถึงจะเหมือน ไอ้นี่เหมือนไอ้นี่มุมนี่เหมือน ไปเลยบาย
실의 본능 앞에 지금 네 옆에 난 안 보이니. 수백 번 고민 고민해봐도 수천 번 결국 답은 너인데.